เมื่อคุณมองเข้าไปข้างในแบคทีเรีย มันยากที่จะแยกแยะเหล่าเครื่องจักรที่เล็กระดับไมโคร และระบบที่ซับซ้อนที่ทำให้พวกมันทำงานได้ ดังนั้นในตอนนี้เลย เรามาลองวาดภาพส่วนประกอบภายในแบคทีเรียนี้กัน สวัสดีครับ ผมดรไมเคิลบีฮี ผมไม่ได้เป็นแพทย์หรอกนะครับ แต่ผมจะลองสวมบทบาทเป็นหมอสักครั้งในวิดีโอนี้ดู วันนี้เราจะมาพูดถึงแบคทีเรียเหล่าจุลชีพสุดป่วนตัวจิ๋วที่เรามองไม่เห็น ซึ่งพวกมันสามารถทำให้เราป่วยได้ และบางครั้ง พวกมันก็ช่วยให้เราดีขึ้นได้เช่นกัน ขอบคุณครับเจน มีงานวิจัยอันทรงคุณค่าที่กำลังดำเนินการวิจัย เกี่ยวกับจุลินทรีย์เซลล์เดียวเหล่านี้อยู่ อันที่จริงแล้ว บรรดานักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามพัฒนาวิธีอันชาญฉลาด ในการรักษาโดยการใช้แบคทีเรีย เป็นยามุ่งเป้าให้ตรงจุด มันเป็นการรักษาวิธีหนึ่ง สมมุติแล้วกันว่าคนคนนี้มีเนื้องอก แนวคิดก็คือว่านำแบคทีเรียที่เป็นมิตรกับมนุษย์ ซึ่งได้บรรจุสารที่ฆ่ามะเร็งเอาไว้ แล้วจากนั้นก็ฉีดเข้าไปในผู้ป่วยที่มีเนื้องอก แบคทีเรียเหล่านี้พวกมันสามารถขับเคลื่อนตัวเองได้ เหมือนกับนักว่ายน้ำเลยละ ระบบนำทางจะนำแบคทีเรียไปยังตำแหน่งที่แน่นอนของเนื้องอกอย่างแม่นยำ ซึ่งแบคทีเรียจะโจมตีและทำลายเฉพาะส่วนที่เป็นมะเร็ง โดยที่เนื้อเยื่อปกติโดยรอบจะไม่ได้รับอันตราย กุญแจสำคัญในแผนการทั้งหมดก็คือ การจัดเตรียมจุลินทรีย์ด้วยกับวิศวกรรมการออกแบบที่แม่นยำ ด้วยกับผลึกคริสตัลแม่เหล็ก ผลึกคริสตัลเหล่านี้จำเป็นต้องเรียงตัวกันเป็นแถว ซึ่งมันจะช่วยให้คริสตัลสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับแม่เหล็กภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากนั้นผู้ควบคุมแม่เหล็กก็สามารถที่จะโยกย้ายแบคทีเรีย ไปยังจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการได้ มันเป็นไอเดียที่ดีมาก แต่มันมีปัญหาใหญ่อยู่สองประการ ประการแรกก็คือว่ายังไม่มีใครสามารถที่จะสังเคราะห์ผลึกคริสตัลขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้ได้ และประการที่สองต่อให้พวกเขาสามารถทำได้ ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าจะนำผลึกเหล่านี้เข้าไปในแบคทีเรีย ที่มีขนาดเล็กมากเสียจนคุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างไร เอาล่ะมาลองให้ผมได้บอกคุณถึงความลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเซลล์ แบคทีเรียแม่เหล็ก ไม่ใช่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ อันล้ำอนาคต พวกมันมีอยู่จริง พวกมันอยู่ที่นี่ และแบคทีเรียที่น่ามหัศจรรย์เหล่านี้ สามารถผลิตแม่เหล็กด้วยตัวของมันเอง โดยปราศจากความช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรด้วยซ้ำไป นี่คือภาพจริงของพวกมัน ขอเชิญพวกคุณพบกับแบคทีเรียแมกนีโตเทคติก หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์อย่างแท้จริงของโลกจุลินทรีย์ เมื่อเรานึกถึงนาโนเทคโนโลยี เรามักจะนึกไปถึงอะไรที่แบบว่าสามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตได้ เช่นเดียวกับในหนังไซไฟอะไรทำนองนั้น แต่แบคทีเรียแมกนีโตเทคติกไม่ได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นและการผจญภัยอะไรทำนองนั้น พวกมันอาศัยอยู่ที่นี่ บนโลกนี้ในตอนนี้เลย และยังอยู่อาศัยใต้น้ำโคลนอันมืดครึ้มอีกด้วย ชีวิตในหนองบึงอาจเป็นอันตรายต่อเหล่าจุลชีพตัวจิ๋วเหล่านี้ได้ หากพวกมันว่ายอยู่ในน้ำที่มีออกซิเจนมากเกินไป ก็อาจจะทำให้พวกมันถึงแก่ความตายได้เลยครับ ดังนั้นแล้วพวกมันจึงต้องว่ายลงไปในความลึก ที่เหลือออกซิเจนอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แบคทีเรียพวกมันไม่มีตา และการให้พวกมันว่ายหาหนทางเอาเองในน้ำโคลนอันขุ่นมัว ก็คงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และในตอนนี้เองที่ผลึกคริสตัลแม่เหล็กได้เข้ามามีบทบาทครับ มันน่าอัศจรรย์อย่างมาก ที่อนุภาคแม่เหล็กนั้นสอดคล้องกับสนามแม่เหล็กของโลก ระบบนำทางนี้เองที่ช่วยให้แบคทีเรียสามารถว่ายหาหนทาง ไปยังสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อพวกมันได้ และมันช่วยนำทางให้นกพิราบได้กลับบ้าน อีกทั้งเต่าทะเล แซลมอน และกบ พวกมันเองก็เป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์หลายชนิดที่ใช้สนามแม่เหล็กของโลก ในการกำหนดทิศทางไปยังเป้าหมายเมื่อพวกมันเดินทาง มันช่างแม่นยำเสียเหลือเกิน แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำพวกนี้นะหรือ ที่จะสร้างอนุภาคแม่เหล็กเหล่านี้ได้ ครับคำตอบของมันนั้นก็ได้อยู่ในสิ่งที่พวกคุณไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันคือระบบการดำรงชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ ซึ่งพวกมันนั้นเป็นเหมือนดังโรงงาน และผมหมายถึงว่ามันเป็นโรงงานจริงๆนะครับ เมื่อคุณมองเข้าไปข้างในแบคทีเรีย มันยากที่จะแยกแยะเหล่าเครื่องจักรที่เล็กระดับไมโคร และระบบที่ซับซ้อนที่ทำให้พวกมันทำงานได้ ดังนั้นในตอนนี้เลย เรามาลองวาดภาพส่วนประกอบภายในแบคทีเรียนี้กัน ในแบบที่พวกเราทุกคนสามารถเข้าใจร่วมกันได้ด้วย นี่คือโรงงานผลิตคริสตัลแม่เหล็กของแบคทีเรียแมกนีโตเทคติก ในนี้ของมันมีศูนย์บัญชาการดิจิตอลที่คอยควบคุม มันมีส่วนการควบคุมคุณภาพ มันมีเครื่องปฏิกรณ์ ระบบขนส่งลำเลียง และมันยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายอยู่ในนั้น มันเริ่มต้นจากการจัดหาเหล่าวัตถุดิบ โดยแบคทีเรียจะดึงไอออนของเหล็กออกจากน้ำที่อยู่โดยรอบ แล้วกระบวนการก็ได้เริ่มขึ้น เรามาดูกันว่ากระบวนการนี้มันทำงานอย่างไร ก่อนอื่นเลย เหล็กเหล่านี้จะต้องผ่านหน่วยงานควบคุมเสียก่อน เหล็กนั้นเข้ามาในรูปของสูตรเคมีสองรูปแบบที่เรียกกันว่า เอฟ อี ทู และ เอฟ อี ทรี มันจำเป็นต้องใช้ในอัตราส่วนที่เฉพาะเจาะจงของพวกมันทั้งสอง ดังนั้นแล้วเครื่องจักรนี้จึงได้ทำการแปลงเหล็กอย่างกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นไปตามสัดส่วนของ เอฟ อี ทรี สอง ตัว ซึ่งทุกๆตัวของมันจะประกอบไปด้วย เอฟ อี ทู หนึ่ง ตัว ในตอนนี้เองมันมีปัญหาหลักที่จะต้องได้รับการแก้ไข จำนวนเหล็กที่มากเกินไปนั้นจะเป็นพิษต่อเซลล์ได้ แต่ทว่ามันกลับโชคดี ที่โรงงานของมันมีสารละลายวัตถุอันตราย และนี่ก็คือแมกนีโตโซม มันเป็นเยื่อหุ้มป้องกันที่ห่อหุ้มเหล็กเอาไว้ เมื่อเรามองเข้าไปข้างใน เราจะเห็นว่าแมกนีโตโซมที่น่าทึ่งนี้เอง ที่เป็นดังเครื่องปฏิกรณ์นาโน อนุภาคเหล็กจะแผ่ขยาย และกลายเป็นผลึกแมกนีโตไทต์ที่น่าอัศจรรย์ และท้ายที่สุด รถยกเหล่านี้จะทำการขนส่งแมกนีโตโซม ซึ่งพวกมันจะทำการจัดวางอย่างระมัดระวัง ไปตามเส้นใยพิเศษที่ให้แนวทาง เพื่อให้แม่เหล็กนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ดังนั้นมันจึงเป็นโรงงานที่สุดแสนน่าประทับใจ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างของทั้งหมดนี้เป็นไปได้ มันคือองค์ประกอบสำคัญที่มีอยู่ในทุกโรงงานอันล้ำสมัยของเราเช่นกัน นั่นคือศูนย์บัญชาการ ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรีย คำสั่งแนะนำทั้งหมดสำหรับการดำเนินการทั้งหมด นั้นมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ สิ่งที่โดดเด่นอย่างแท้จริงก็คือ ขนาดสุดท้ายทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ความคลาดเคลื่อนที่เฉพาะ ผลึกที่ใหญ่เกินไปหรือผลึกที่ผิดรูปผิดร่าง นั่นจะบั่นทอนแม่เหล็ก แต่ต้องขอบคุณการจัดตำแหน่งที่แม่นยำของพวกมัน ซึ่งทำให้แบคทีเรียสามารถหาหนทางไปสู่ส่วนลึกที่เหมาะสมต่อชีวิตของพวกมันได้เป็นอันสำเร็จ ดังนั้นคุณเข้าใจมันแล้ว มันเป็นโรงงานที่เทียบได้กับโรงงานผลิตสมัยใหม่ แต่สิ่งมหัศจรรย์เช่นแบคทีเรียแมกนีโตเทคติกเป็นสิ่งที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ ปัจจุบันนี้เราสามารถเข้าไปในจุลินทรีย์ขนาดเล็กได้ ก่อนจะมีกล้องจุลทรรศน์สมัยใหม่เช่นนี้ ความรู้ของเรายังมีขีดจำกัด และนักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่าแบคทีเรียเป็นเพียงสิ่งก่อกวนขนาดจิ๋วทั่วไปที่ดิ้นไปมา ด้วยกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้เราสามารถเล็งเห็นถึงความซับซ้อน และคุณสมบัติอันน่าทึ่งของแบคทีเรียแมกนีโตเทคติกได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และแบคทีเรียชนิดอื่นๆอีกมากมายเช่นกัน อย่างเช่นสิ่งนี้ แบคทีเรียบางชนิดมีแฟลเจลลัม ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ติดท้ายเรือ แฟลเจลลัมมีส่วนประกอบที่ก้าวหน้าขั้นสูงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโรเตอร์ สเตเตอร์ เพลาขับเคลื่อน ข้อต่ออ่อน บุชชิ่ง และแม้แต่คลัตช์และเบรก มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพน่าอัศจรรย์ของแฟลเจลลัมสามารถหมุนได้สูงถึง หนึ่งแสนรอบต่อนาที และมาตรวจสอบสิ่งนี้กัน แบคทีเรียบางชนิดมีปืน กระสุนที่ยิงจากถังเหล่านี้ มีแรงพอที่จะเจาะเยื่อหุ้มเซลล์อื่นได้ และปืนสามารถยิงได้ถึง หกสิบ กระสุนโมเลกุลต่อวินาที ใครจะรู้ว่าแบคทีเรียมีอุปกรณ์ครบครัน ผมหมายความว่ามันน่าประหลาดใจ แต่มันก็ดีกว่า สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้มีบทบาทสำคัญ ในความเป็นอยู่ที่ดีของโลกเรา และพวกมันใกล้ชิดในแต่ละการเป็นอยู่ของเรา ในแบบที่อาจจะทำให้คุณต้องประหลาดใจ ติดตามต่อไปครับ หลายปีมาแล้ว ขอให้โชคดีกับมันนะแนนซี่ อีลอน แล้วเธอล่ะ เธอรู้ไหมว่าโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร
ผมอยากจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ครับ แต่ไม่ใช่แค่รถยนต์ทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า พวกเราจะไม่ต้องใช้แก๊ส และมลภาวะในอากาศจะหมดสิ้นไป
โอเค อีลอนน่าสนใจมากๆเลย แล้วสตีเวนล่ะ แล้วเธอล่ะ เธอคิดหรือยังว่าเธอต้องการทำอะไร ผมอยากจะผลิตโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ที่สามารถทำได้ทุกอย่าง สตีเวน มันฟังดูมีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากนะ โอเค เอ่อ แล้วไมเคิลล่ะ เธอว่าอย่างไรบ้าง
ผมอยากจะเป็นนักชีววิทยาครับ
แล้วจะทำอะไรล่ะ
และผมก็จะหาวิธีเพาะเลี้ยงซูเปอร์แบคทีเรีย ที่สามารถกินอุจจาระและเปลี่ยนไปเป็นแก๊สมีเทนได้ครับ เพื่อใช้ในโรงงานไฟฟ้าได้
เออ โอเค ใครจะเป็นคนต่อไป คุณอาจจะไม่เห็นค่าของแบคทีเรียในแบบเดียวกับที่คุณเห็นสมาร์ทโฟนหรือรถยนต์ไฟฟ้า แต่แบคทีเรียนั้นซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์และมีประโยชน์อย่างน่าประหลาดใจ และใช่แล้วมีฟาร์มโคนมขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนโดยมูลสัตว์ ขี้วัวแห้งที่มีคุณค่าถูกปัดเศษขึ้น และส่งไปยังถังเก็บขนาดใหญ่ ภายในนั้นมีแบคทีเรียที่กินมูลสัตว์แล้วแปลงเป็นก๊าซมีเทน เพื่อใช้ในโรงงานไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งให้เชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้า ซึ่งผลิตไฟฟ้าได้มากเกินพอที่จะจ่ายให้กับทั้งฟาร์ม รายชื่อแบคทีเรียที่มีประโยชน์ค่อนข้างยาวครับ จุลินทรีย์เหล่านี้กินขยะพลาสติกที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งถูกทิ้งเป็นขยะมูลฝอยในมหาสมุทร วิศวกรบางคนพยายามควบคุม และใช้ประโยชน์แบคทีเรีย เพื่อใช้ในการทดแทนซิลิคอนชิปในคอมพิวเตอร์ ซึ่งการใช้จุลินทรีย์นั้นทำให้ตัวประมวลผลมีขนาดเล็กลงและเร็วขึ้น แล้วก็มีแบคทีเรียที่เป็นมิตรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา ซึ่งจำเป็นต่อการมีระบบย่อยอาหารและสุขภาพผิวที่ดี มนุษย์ประกอบด้วยประมาณ สี่สิบ ล้านล้านเซลล์ มีจำนวนของแบคทีเรียจำนวนเท่าๆกัน อาศัยอยู่บนตัวหรือภายในตัวเราแต่ละคน หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกมาก แม้ว่าเซลล์แบคทีเรียจะมีขนาดเล็กมาก แต่พวกมันทั้งหมดมีน้ำหนักเพียงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ออนซ์ ในที่สุดแบคทีเรียที่น่าทึ่ง ซึ่งค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเดนมาร์ก มันสามารถทำความสะอาด โคลนที่มีกลิ่นเหม็นได้ ท่าเรือที่มีกลิ่นฉุนที่เกิดในโคลน นักวิทยาศาสตร์พบว่ากลิ่นสามารถถูกกำจัดได้โดยกลุ่มของแบคทีเรียที่ร่วมมือกัน แบคทีเรียจำนวนมากก่อตัวเป็นสายลวดที่นำไฟฟ้า จากชั้นล่างที่ขาดออกซิเจน ไปถึงพื้นผิวที่อุดมไปด้วยออกซิเจน กระแสไฟฟ้าช่วยให้แบคทีเรียที่อยู่ลึกในโคลน กินขยะอินทรีย์ได้ และขจัดกลิ่นเหม็นของไฮโดรเจนซัลไฟด์ และเฮ้ คุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ แบคทีเรียนั้นช่างน่ามหัศจรรย์ มันเป็นเรื่องจริงที่แบคทีเรียบางชนิดเป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่อีกนับไม่ถ้วนเป็นฮีโร่แห่งโลกจุลินทรีย์ ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามที่ชัดเจนขึ้นว่า ทำไมแบคทีเรียมันช่างมีความหลากหลาย และมันช่างเฉลียวฉลาดได้อย่างไรกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อครับมาพูดถึงโรงงานกันสักหน่อยดีกว่า และจะมีอะไรเจ๋งไปกว่าโรงงานผลิตรถยนต์อีกล่ะ หุ่นยนต์ในฐานที่สมบูรณ์แบบ เหล็กเป็นตันถูกขึ้นรูป และเชื่อมเข้าด้วยกัน และรถหลายร้อยคัน ออกมาจากสายการประกอบทุกวัน และมันไม่น่าสนใจหรอกหรือ ที่จะคิดว่าการกดแป้นพิมพ์ผิดเพียงครั้งเดียว จะสามารถทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักลงได้ จากนั้น อีกปุ่มหนึ่งก็สามารถฟื้นฟูกลับมาให้สมบูรณ์ ไม่ เราไม่ได้จะเปลี่ยนหัวข้อไปจากแบคทีเรียหรอกนะ แต่ผมต้องการให้คุณคิดเกี่ยวกับว่า อะไรที่ทำให้การประสานงานอย่างใหญ่หลวงเช่นนี้เป็นไปได้ เอาละทีนี้กลับไปที่จุลินทรีย์อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่าพวกมันสามารถทำสิ่งที่ชาญฉลาดอย่างมาก แต่ความจริงก็คือว่า พวกมันไม่ได้ฉลาด พวกมันไม่มีสมอง มันไม่สามารถคิดหรือมีเหตุผลได้ แต่ทว่าแบคทีเรียก็สามารถทำในสิ่งที่น่าทึ่งได้หลายอย่าง เพราะว่าพวกมันได้ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยให้มีเป้าหมายและจุดประสงค์ โดยพื้นฐานแล้ว แบคทีเรียคือหุ่นยนต์ระดับนาโน ก็เหมือนกันกับที่รหัสคอมพิวเตอร์ของมนุษย์ ที่ทำให้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ซับซ้อนทำงานที่สำคัญได้ แบคทีเรียได้ถูกเขียนรหัสเอาไว้ใน ดี เอ็น เอ ของพวกมัน ซึ่งให้คำสั่งแนะนำในการทำสิ่งต่างๆ เช่นการผลิตผลึกแม่เหล็ก ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าแม้แต่แบคทีเรียก็ยังมีรูปแบบชีวิตที่พัฒนาอย่างสูงโดยอิสระอีกด้วย ทำไมพวกมันถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะ แบคทีเรียมีมาตั้งแต่กำเนิดชีวิตบนโลก ผ่านยุคสมัยต่างๆ และการผันแปรได้ครอบตัดใน ดี เอ็น เอ ของพวกมัน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าการกลายพันธุ์ และพวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเซลล์ได้ ตามคำอธิบายในทฤษฎีของดาร์วิน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนวิวัฒนาการให้เดินไปข้างหน้า มีอะไรอีกนะหรือ ดาร์วินยังได้ตั้งทฤษฎีว่าด้วยการกลายพันธุ์นับไม่ถ้วน ในช่วงเวลาอันกว้างใหญ่ และด้วยเหตุนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น แบคทีเรียที่มีการกลายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์จะรอดชีวิตมาได้ ส่วนแบคทีเรียที่มีการกลายพันธุ์ที่ไม่เอื้อประโยชน์ จะถูกกำจัดไปโดยการคัดเลือกโดยธรรมชาติ การกลายพันธุ์อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย ซึ่งนั่นสังเกตเห็นได้ทั่วๆไปในธรรมชาติ แต่นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากนะ ลำดับของการกลายพันธุ์หลายๆ ครั้ง รวมกันเมื่อเวลาผ่านไป สามารถส่งผลให้ได้รับฟังก์ชันที่สำคัญได้หรือไม่ สิ่งที่พบในกระบวนการวิวัฒนาการดังกล่าว สามารถทำให้แบคทีเรียแมกนีโตแทคติก วิวัฒนาการมาทีละขั้นตอนเล็กๆได้อย่างไร ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่พวกมันจะสามารถผลิตแม่เหล็กขึ้นมาได้ แบคทีเรียโบราณอาจกำลังว่ายน้ำไปพร้อมๆกันเพื่อหาอาหาร ในทุกๆที่ที่พวกมันจะหาได้ จากนั้นในช่วงเวลาอันกว้างใหญ่ ก็เกิดการกลายพันธุ์ที่ไร้การชี้นำอยู่เป็นเวลานาน ผลลัพธ์ในจินตนาการของเราคือ แบคทีเรียได้รับความสามารถในการสะสมธาตุเหล็กในปริมาณมากมา จากนั้นชุดของการกลายพันธุ์ที่ไร้การนำทางอีกชุดหนึ่ง ก็ส่งผลให้เกิดเยื่อหุ้มแมกนีโตโซม ที่จับเหล็กที่เป็นพิษ หลังจากนั้นอีกชุดของกระบวนการที่ยาวนาน ว้าวทำให้ผลึกแม่เหล็กถูกผลิตขึ้น นั่นน่าประทับใจนะ แต่ปัญหาก็คือว่าในขั้นตอนนี้เอง มันยังไม่เกิดประโยชน์อะไรกับแบคทีเรียหรอกนะ หลายยุคสมัยต่อมา คริสตัลก็ปรากฏขึ้นมากขึ้น แต่ทว่าก็ยังไม่ได้มีค่าใดๆกับมันอีกนั่นแหละ เว้นเสียแต่ว่ามันจะต้องจัดเรียงกันให้ถูกต้องเสียก่อน และในที่สุดระบบลำเลียงก็จะเรียงมันไว้บนเส้นใยอย่างถูกต้อง และในที่สุดมันก็สามารถเข้าถึงการใช้งานสนามแม่เหล็กได้ แต่คุณจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้จะยังไม่สามารถใช้งานได้ และยังไม่มีประโยชน์ต่อแบคทีเรียอย่างแท้จริง เว้นเสียแต่ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดจะเข้าที่ของมันอย่างถูกต้อง และทำงานได้อย่างสมบูรณ์ มันทำให้ผมคลางแคลงใจ ผมอยากจะเสนอกับคุณว่าส่วนต่างๆของแบคทีเรียแมกนีโตแทคติกมันไม่ได้พัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ผ่านการวิวัฒนาการแบบสุ่มเมื่อเวลาผ่านไป แต่สิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่น่าทึ่งเหล่านี้ มีลักษณะเฉพาะของการออกแบบที่ชาญฉลาดโดยเจตนา ส่วนสำคัญของโรงงานสมัยใหม่ทุกแห่งนั้น คือการเขียนโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนแม้เพียงแค่ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็อาจทำให้งานเสียหายได้ ด้วยกับตรรกะเหตุผลเดียวกันนี้ เมื่อเรามองไปดูที่โรงงานอันอัศจรรย์ที่วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบภายในแบคทีเรีย เราก็ได้รู้ว่ามันก็ต้องการคำสั่งแนะนำที่เฉพาะเจาะจงอย่างมากเช่นเดียวกัน ซึ่งมาจากรหัส ดี เอ็น เอ ของพวกมัน ในการสร้างและขับเคลื่อนเครื่องจักรให้ทำงานไปได้ ในยุคสมัยของดาร์วิน แบคทีเรียถูกคิดว่าเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่เรียบง่ายมากๆ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก สมัยนั้นมันง่ายสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่จะจินตนาการไปว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญแบบสุ่ม โดยปราศจากความยากเย็นใดๆ แต่ทว่าเมื่อวิทยาศาสตร์ได้ก้าวหน้ามากขึ้น เราก็ได้พบว่าแบคทีเรียนั้นซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ความซับซ้อนของฟังก์ชันคือหลักฐานอันมากมาย ที่บ่งชี้ว่าหุ่นยนต์ระดับนาโนเหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างมีจุดประสงค์และชาญฉลาด หัวข้อของแบคทีเรียนั้นกว้างมากครับ หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม โปรดดูที่บทความวิดีโอ และการสนทนาบนเว็บของผม ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับความลับของเซลล์เพิ่มเติม